ขออนุญาตส่งข้อความไปถึงคนที่กำลังป่วยอยู่เขาจะได้มีกำลังใจวันนี้ฮะเขาไม่ได้มาวันนี้ฮะ ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจตลอดมายังเข้าใจตลอดมา หมดเวลา ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอหายไวๆครับพี่แหลม